อันนี้ลักษณะเม็ดมันเป็นเหมือนเพื่อเราเนาะ
ข้าวนี่มันเป็นเม็ดตันๆมันเบนแต่ว่าด้วยเล่เร็ว มันไกลๆกับลูกเนียง เราปอกเปลือกออกเร็ว อยู่ไกลๆนั้นแหละเม็ดมันเบนมันค่อนข้างกลมแต่ว่ากลมอยู่
มันไม่เลี้ยวเลี้ยวมันข้าวบ้านเรา
ครับไม่เดียวมันข้าวมันเราแต่เม็ด
มันอ้อมไหมไม่รู้
ถ้าปลูกอ้อมนี่ไม่อ้อมมันที่ผมทำข้าวหลายนี่ข้าวไอ้อ้อมดอกโยมมันอ้อมว่าหมากเตคุณขาทางงานก็บอกว่าคนละเรื่องกันกับข้าวหลายตัวไปที่เราทำมันข้าวญี่ปุ่นหรือว่าข้าวบ้านเราพอมันเดือมออกร่วงมันรู้ได้เลยอันนี้คือข้าวญี่ปุ่นแต่ถ้าบอกกินพอเราที่เร็วมันความเหนียวความนืดก้องมันหมาก
ครับ เก็บตึงเอาไปทำพืชต่อนี่ต้องตากก็เลยเหมือนข้าวบ้านเราไหม
ต้องตากมันข้าวตัวไปแต่มันตากง่ายว่าเราเปลือกมันบางมันเองเร็ว
เวลาปลูกนี่เราต้องปลูกเดือนไหนเป็นเพื่อ
ปลูกได้ตลอดความแตกต่างตั้งแต่เริ่มต้นที่ว่าเป็นต้นนี่ไม่เคยสามารถดูได้ว่าข้าวญี่ปุ่นหรือว่าข้าวบ้านเรา
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ